Five, four, three, two, one, go.
เด็กเอ๋ยเด็กดี ต้องมีหน้าที่สี่อย่างด้วยกัน หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน ห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่ค้าน แปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาล 10ทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ
ต้องบอกว่ากฎแห่งกรรมมีจริงนะครับ และธรรมะย่อมชนะอาธรรมครับ สุดท้ายผมขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยปังปังมีความสุขปราศจากความทุกข์สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับ หากต้องการคำปรึกษาตรวจเช็คดวงชะตาเรื่องฮวงจุ้ยธุรกิจการงานการเงินสุขภาพ สามารถติดต่ออาจารย์ได้ทางแอปเขียว แล้วบอกว่ามาจากรายการ Talk Show เดชะบุญนะครับ อย่าลืมติดตามชม EP หน้านะครับ ยังมีประสบการณ์จริงของอาจารย์แบบ Exclusive ที่ยังไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน หากท่านชอบอย่าลืมกดหัวใจกดติดตาม ดันคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป และอย่าลืมแชร์คลิปต่อให้เพื่อนๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Rolling down in the deep, when your brain goes numb, you can call that mental freeze. When